สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RICH ALONE วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันครับซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่ควรมองข้ามเลยนะครับนั่นก็คือรัฐบาลของประเทศไทยตอนนี้ยังอยู่ในความวุ่นวายยังอยู่ในความยุ่งเหยิงอยู่แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนผ่านกันไปกันมาแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับเงียบยังไม่สงบยังจัดตั้งอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เศรษฐกิจบ้านเราก็จะถูกชะลอตัวและก็ชะงักตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังไม่มีการผลักดันนโยบายที่ดีพอหรือการออกมากระตุ้นเศรษฐกิจอะไรบางอย่างแน่นอนนะครับว่าในสายตาของชาวโลกเขาก็มองว่าบ้านเราเนี่ยยังคงความไม่สงบอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับพัฒนาปรับปรุงตัวเราเองให้อยู่ได้ด้วยตัวเองได้และยืนได้ด้วยตัวเองได้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับนั่นก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนและแน่นอนนะครับว่าวันนี้โอมมี 10 ข้อดีๆมาฝากที่จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยเรียนรู้และเติบโตไปได้ด้วยตัวของตัวเองครับไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือแย่สักแค่ไหน 10 ข้อนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและโอมใช้อยู่และสามารถที่จะนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับแต่ก่อนที่เข้าไปฟัง 10 ข้อนั้นอย่าลืมกดติดตามช่อง RICH ALONE ด้วยนะครับถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับข้อที่ 1 นั่นก็คือทุกคนที่มีงานประจำทำอยู่นะครับผมอยากจะแนะนำว่าให้กอดงานประจำไว้ให้แน่นเลยอย่าเพิ่งลาออกครับเพราะว่าคุณสามารถที่จะ รู้งบการเงินของคุณล่วงหน้าได้แบบชัดเจนและคุณสามารถที่จะวางแผนการเงินของคุณได้แบบเดือนต่อเดือน เพราะฉะนั้นการที่คุณมีงานประจำทำแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าใครหลายๆคน ที่ณปัจจุบันยังตกงานอยู่ก็ยังไม่สามารถที่จะหางานที่ดีเหมือนกับงานเดิมได้เลยนะครับบางคนก็ยังตกงานอยู่อย่างนั้นอัตราการตกงานเนี่ยมีสูงขึ้นแล้วก็อัตราการรับจ้างแรงงานใหม่ๆเนี่ยมีต่ำลงหากทุกคนมีงานประจำทำอยู่แล้วจงตั้งใจทำและพัฒนาให้มันดีขึ้นครับและในข้อที่2ครับก็ต่อเนื่องจากข้อแรกเลยนั่นก็คือหากคุณมีงานประจำทำแล้วคุณลองหาช่วงเวลาว่างหลังจากเลิกงานดูครับไม่ว่าคุณจะเลิกงาน 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นคุณพร้อมกลับมาถึงบ้าน 1 ทุ่ม 2 ทุ่มหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วลองหาอะไรทำเพิ่มดูครับที่จะสร้างเป็นรายได้ให้กับคุณได้ในอนาคตในสิ่งที่คุณสนใจด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะสนใจทางด้านงานพูดสนใจทางด้านงานขายคุณลองไปเป็นตัวแทนจำหน่ายดูหรือรับสินค้ามาขายหรือคุณจะอยากจะผลิตเองและขายเองลองทำอะไรง่ายๆดูก็ได้ครับในสิ่งที่คุณถนัดในสิ่งที่คุณสนใจคุณมีพื้นฐาน skill หรือมีพื้นฐานความรู้ทางด้านไหนลองนำมาต่อยอดดูครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าหากคุณสร้างรายได้ในช่องทางที่2ได้แล้วเนี่ย จะทำให้คุณหลุดพ้นวิกฤตการใช้เงินแบบเดือนชนเดือนครับ เพราะว่าพนักงานประจำเนี่ยบางครั้งหลายๆท่านหลายๆคนรวมถึงตัวโอมในอดีตด้วยเนี่ยคือใช้เงินแบบเดือนชนเดือนจริงๆครับ ก็คือเรียกได้ว่าหมุนเงินเดือนต่อเดือนไม่ทันจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกคนมีรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีเงินที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยวางแผนทางด้านการใช้เงินเนี่ยได้รัดกุมขึ้นได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเงินเหลือเก็บมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ จะทำให้คุณมีสภาพคล่องที่มากยิ่งขึ้น ข้อที่3ครับ ให้ทุกคนพัฒนาทักษะหรือ skill ที่จำเป็นต่อโลกในอนาคต และจำเป็นต่อตลาดแรงงานโลกครับ หลายๆครั้งเนี่ยที่เราทำงานประจำอยู่แล้วเรารู้สึกว่ากลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาเขี่ยเราออก สักวันหนึ่งที่บริษัทไม่ต้องการเรา หรือสักวันหนึ่งที่บริษัทที่เราทำงานอยู่เขาไปไม่รอด แล้วเราจะทำยังไงต่อ เราจะไปทำงานที่ไหน เราจะไปทำกับใคร แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณมี skill ที่พัฒนามาเป็นทักษะที่เรียกได้ว่าทำจนเชี่ยวชาญทำจนคุณแบบ แตกฉานในทักษะนั้นๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ไม่สามารถที่จะมีอะไรมาทำร้ายคุณได้ครับ อย่างเช่นว่าทักษะที่เป็น สายวิชาชีพโดยตรงไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ ถ้าหากคุณมี 3 ทักษะนี้อยู่นะครับ จงเรียนรู้และพัฒนาให้เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้น ให้คุณเป็น master ให้คุณเป็น pro player ในทักษะนี้ครับ ยังไงยังไงเขาก็ยังมีความต้องการในทักษะที่คุณเชี่ยวชาญมากที่สุดอยู่ดีครับ รวมถึงทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการขาย แล้วก็รวมถึงทักษะในการทำสื่อทุกที่ก็จะต้องการตัวคุณอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นจงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่าเป็นมือสมัครเล่นครับ และข้อต่อไปครับ ข้อที่ 4 ให้ทุกคนฝึกภาษาที่ 2 ภาษาที่ 3 ให้คล่องแคล่วและชำนาญที่สุดครับ เพราะว่าโลกเราณปัจจุบัน เราได้อยู่กับบุคคลหลากหลายบุคคลนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่คนไทยด้วยกันเท่านั้น บางครั้งเราเจอทั้งคนญี่ปุ่น คนจีน อเมริกา ฝรั่งเศส ทางฝั่งยุโรปตะวันออกกลาง เราเจอแทบจะหลากหลายเชื้อชาติมากในบ้านเราณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีภาษาที่จะสามารถสื่อสารและพูดคุยกับชาวต่างชาติได้โดยตรง และยิ่งคุณเก่งมากแค่ไหน โอกาสยิ่งวิ่งเข้าหาตัวคุณมากเท่านั้นครับ เพราะว่าณปัจจุบันประเทศไทยมีชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนเข้ามาทำธุรกิจในบ้านเราเนี่ยเยอะมากๆและเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่สื่อสารและพูดคุยได้ คุณสามารถที่จะเดินงานและวิ่งงานให้กับชาวต่างชาติได้ทำเงินตรงนั้นได้แบบเยอะมากมายมหาศาลแน่นอนครับ และบอกเลยว่าถ้าคุณได้รับเงินจากต่างชาตินะ จะเป็นเงินก้อนที่ใหญ่มากและเป็นเงินที่เยอะมากกว่าเงินในบ้านเราที่คุณเคยได้รับครับนี่คือเรื่องจริงจากหลายๆท่านที่บอกโอมโดยตรงว่าทำงานกับต่างชาติสิได้เงินเยอะมากและได้เงินเยอะกว่าทำงานกับคนไทยด้วยกันด้วยซ้ำไปและข้อต่อไปครับข้อที่5ให้ทันโลกทันเหตุการณ์เสมอเพราะว่าโลกเราณปัจจุบันเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปแบบรวดเร็วมากๆนะครับมีแอปพลิเคชันหลายๆอย่างมี AI ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาแทนที่บุคคลแทนที่มนุษย์ได้หลากหลายมากมายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจงศึกษาและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาว่าโลกเราหมุนไปในทิศทางไหนมีอะไรที่เปลี่ยนรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามครับยิ่งมีความรู้เยอะก็ยิ่งดีครับและข้อต่อไปข้อที่6ครับจงอย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆและอย่ายึดติดกับความสำเร็จเดิมๆในอดีตที่เราเคยทำได้เพราะณปัจจุบันเราอาจจะทำไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบรวดเร็วอย่างที่โอมเกริ่นไปเมื่อขั้นต้นนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเราจงปรับตัวยิ่งใครปรับตัวได้เร็วที่สุดคนนั้นคือคนที่ได้เปรียบมากที่สุดและจะเป็นคนที่หยิบฉวยโอกาสได้เป็นคนแรกนะครับข้อต่อไปฮะข้อที่7จงตั้งใจเก็บออมเงินให้ได้มากที่สุดหลายๆครั้งเนี่ยบอกว่าเฮ้ยการเก็บออมเงินเก็บเงินสดมาเนี่ยเราจะต้องจ่ายทางด้านเงินเฟ้อและค่าเงินที่ลดลงแต่ในความเป็นจริงแล้วยิ่งคุณเก็บออมเงินได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยจะเป็นหลักประกันความปลอดภัยของตัวคุณเองได้มากเท่านั้นครับว่า ถ้าในอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นดังตามที่คุณต้องการไว้คุณล้มขึ้นมาคุณยังมีเงินตรงนั้นเหลืออยู่ที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะมีลมหายใจและต่ออายุคุณไปได้อีกเพราะว่าอย่าลืมนะครับบางคนมีภาระหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่คุณต้องรับผิดชอบชีวิตใครหลายคนเพราะฉะนั้นการที่คุณเก็บออมเงินแบบรัดกุมและมีวินัยจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยได้มากที่สุดครับอย่าเป็นหนี้ถ้าหากว่าคุณมีหนี้จงรีบปิดหนี้ที่ไม่จำเป็นให้รวดเร็วที่สุดและเหลือหนี้ที่สำคัญสำคัญในชีวิตคุณจริงๆก็พอครับซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นยานพาหนะเคหสถานที่อยู่อาศัยถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้เสียเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างที่คุณแบบยืมเงินในอนาคตคุณมาใช้เนี่ยจงรีบปิดให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าอย่าลืมทุกอย่างที่คุณเป็นหนี้มันมีดอกเบี้ยแอบแฝงอยู่ในนั้นนะครับและมันอาจจะส่งผลทำให้วินัยการใช้เงินของคุณเนี่ยแย่ลงในอนาคตได้ด้วยนะครับข้อที่8จงเข้มงวดกับการใช้เงินของคุณให้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไรหรืออยากซื้ออะไรจงคิดพินิจและไต่ตองให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจซื้อในทุกๆครั้งเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยสิ่งเร้าต่างๆมันเข้ามาลุมเร้าเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโอ้โหอันนี้ซื้อได้ง่ายมากหยิบจับง่ายมากเพียงแค่กดคลิกไม่กี่คลิก ของก็มาส่งที่หน้าบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจงมีวินัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เพื่อที่จะทำให้เงินที่คุณมีอยู่ในก้อนเดียวนั้นน่ะ มันมีเหลือเก็บได้มากที่สุดนั่นเอง จงอย่าใช้เงินไปในอากาศในสิ่งที่ไม่จำเป็น แต่จงใช้เงินในสิ่งที่จำเป็นจริงๆ และส่งผลกระทบต่อคุณเชิงบวกในอนาคตครับ ความคิดที่จะใช้เงินในจุดที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณทำได้นะ ทำให้คุณมีเงินเก็บมากขึ้น ทำให้คุณเหลือเงินมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมี cash flow ในการใช้จ่ายที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อ 7 กับข้อ 8 คล้ายๆกันเลยครับ มาฟังกันในส่วนของข้อที่ 9 กันครับ ให้คุณเตรียมพร้อมรับมือกับทุกปัญหาและทุกโอกาสที่จะเข้ามาครับ เมื่อมีปัญหาคุณต้องแก้ในทันที แต่ถ้าเมื่อมีโอกาสใดก็ตามที่เข้ามา สิ่งหนึ่งนั่นก็คือความพร้อมครับ และโอกาสคุณจะคว้ามันได้ก็ต่อเมื่อคุณพร้อมที่จะคว้ามันเท่านั้นครับ โอมจะยกกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวโอมเลยนะครับ นั่นก็คือ จู่ๆครับวันหนึ่งมี ที่ที่หนึ่งครับถูกปล่อยให้เช่าในราคาที่ถูกมาก และเป็นสถานที่ที่อยู่ในทำเลที่ดีมากๆครับ และแน่นอนนะครับว่าโอมมีจำนวนเงิน cash flow ที่พร้อมมากๆนะฮะพอไปดูและศึกษาปุ๊บเนี่ยมาคุยกันว่าเราจะทำอะไรดีวางแผนกัน 1 2 3 ในขณะที่เรากำลังวางแผนอยู่นะครับ ในระยะเวลาที่เร็วมากๆไม่ถึง2ชั่วโมง ที่ที่ตรงนั้นถูกปิดการขายไปแล้วเรียบร้อยครับเพราะว่ามีคนเช่าต่อไปแล้วในทันทีเนี่ยแหละครับเห็นไหมครับว่าโอกาสมาเมื่อเราพร้อมเท่านั้นและแน่นอนเลยครับว่าแม้ว่าจะตัดสินใจช้าไปเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยโอกาสนั้นก็มีโอกาสที่จะหลุดลอยไปได้ ตลอดเวลาครับ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนโลกธุรกิจและไม่เคยมีใครปราณีใครครับเพราะฉะนั้นจงอย่าช้าและจงเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลาเมื่อโอกาสมาถึงคุณจะเป็นคนแรกที่พร้อมที่จะคว้ามันในทันทีครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าคิดอะไรเร็วเกินไปตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปก็ไม่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจงตัดสินใจให้รอบคอบและถี่ถ้วนที่สุดครับเพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแอบแฝงอยู่ในนั้นเสมออันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมยกให้ฟังนะครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่10นั่นก็คือ จงอย่าตื่นตระหนกกับทุกๆเรื่องที่วิ่งเข้าหาตัวคุณครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองบ้านเราเรื่องสภาวะเศรษฐกิจเรื่องการแข่งขันทางด้านราคาการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศสินค้าราคาถูกจากจีนที่เข้ามาขายในบ้านเรา จงอย่าได้ตื่นตระหนกครับแต่จงเตรียมตัวรับมือเตรียมพร้อมศึกษาทุกอย่างการที่เราจะเตรียมพร้อมรับมือได้นั่นก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าปัญหาใดๆที่กำลังเข้ามาเรียนรู้ก่อนครับเมื่อเรารู้แล้วเราจะรับมือได้ทันในทุกๆปัญหาในทุกๆวิกฤต ทุกๆอย่างย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่ในนั้น และแอบแฝงอยู่ในนั้นครับ และหาโอกาสนั้นให้เจอ และจงคว้ามันซะ นั่นเลยครับ คือจุดที่ดีที่สุด คือไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาตื่นตระหนกในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น และไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยหวาดกลัว หวาดระแวงในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ แต่จงเรียนรู้ที่จะรับมือและศึกษาไปกับมัน เราหนีไม่พ้นครับ ที่เราจะถูกทุนจากต่างชาติที่ใหญ่ขึ้น เราหนีไม่พ้นที่จะถูกเม็ดเงินมหาศาลจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนในบ้านเรา เข้ามาที่จะทำลายอะไรหลายๆอย่างในบ้านเรา เพราะฉะนั้นครับจงเรียนรู้และไปศึกษาว่าเขาทำยังไง เขาเก่งได้ยังไง เพราะอะไรเขาถึงกลายเป็นเขาในวันนี้ได้ และเขาใช้วิธีไหนในการที่เขาเดินธุรกิจในการที่เขาทำงาน จงไปเรียนรู้และศึกษาจากเขาให้มากและนำมาปรับใช้กับธุรกิจของเราครับ เราจะกลายเป็นผู้อยู่รอดในตลาดที่นับวันนับวันมันจะยากขึ้นยากขึ้นนั่นเองครับ